ท้อมากเลยครับท้อเริ่มพอรู้ว่าเป็นตัวเนี้ยแล้วพอไปหาหมอหาอะไรหมอก็บอกว่าให้ทำใจสู้กับโรคตัวนี้ คือมันไม่หายไง ผมก็ เริ่มท้อเริ่มถอยแล้วตัวเองอะแต่ก็ต้องสู้ ตรงนี้ยอมสู้เพราะว่า หยุดไม่ได้งานผมก็ไม่ได้พักไม่ได้อะไรนะทางบ้านก็ให้กำลังใจดีมาก คือทั้งพ่อทั้งแม่ก็อยากให้พักเขาเห็นแย่แล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยแต่ผมไม่พัก ผมก็เลยบอกทางบ้านว่าผมสู้แค่ไม่ไหวไม่ไหวก็คือไม่ไหว
เขาปวดเขาโมโหมากจนถึงขนาดว่าเขาทำร้ายตัวเองอ่ะเขากระชากแขนตัวเองอะไรเงี้ย พอรู้แล้วหนูโมโห รู้แล้วหนูโมโหเขาอะว่าจะทำทำไมอะเจ็บแค่นี้ยังไม่พอเหรอ
เป็นแล้วมันท้อพี่
ตอนแรกก็คิดว่าแบบไงอะคงหมดหวังแล้วอะไรเงี้ย มันท้อไปหมดอะเขาเองเขาก็แย่เขาทรุดใช่ไหมแล้วเขามาเป็นทำด้วยอย่างงี้สุดยอดนะคะพี่ เขาเป็นโรคภูมิแพ้พุ่มพวงค่ะ เป็นมาได้ประมาณปีกว่าแล้วเขาเพิ่งจะรู้ตอนแรกก่อนจะไปหาหมอนะเขาก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะมันก็คือหน้าดำปกตินี่แหละทีนี้ว่ามันผิดปกติตรงที่ว่าหูเขาดำด้วยก็เลยพามาเช็คที่โรงพยาบาล ถึงได้รู้ค่ะ อาการยังไม่เยอะตอนแรก พอเริ่มไปรักษาแล้วถึงจะมีอาการเยอะ
น่าจะดำแล้วไหม้หมดเลยฮะแต่ดำตอนนี้แล้วก็จะมีปวด แถวข้อแถวอะไรเนี่ยคือเราจะไม่มีแรงอะ แล้วข้าวเราก็กินไม่ได้ น้ำหนักเราก็ลงเรื่อยเรื่อยเรื่อย
จากช่วงหน้าผากเขาเนี่ยคือเต็มเลยนะคะดำปื้อเลยอะดำแล้วเป็นมันไม่ใช่ผิวเนียนอย่างนี้นะคะมันจะเป็นแบบหยาบๆอะหยาบๆแล้วเอาขุยๆแล้วช่วงเนี้ยเนี่ยเต็มหมดเลยนี่มันเริ่มด่างเป็นบางที่แล้วอะไรเงี้ยจากหูก็เหมือนกันมันจะดำแบบหนามากแล้วตอนนี้ดีขึ้นแล้วพี่ดูสังเกตตรงผิวนะคะผิวที่เขาไม่เป็นอะ เขาจะเป็นคนผิวหยาบผิวไม่สวยเลยแต่ว่าอาการข้างในเขาไม่มีนะคะไม่มีให้เห็น คือมันไม่ได้เป็นเหมือนเท่ากับที่พุ่มพวงเป็นภายในอะค่ะ เขาไม่เยอะแต่ทีนี้ว่าพอไปตรวจแล้วมันมีอาการไตรั่วออกมาด้วย ถึงได้รู้ว่ามันเป็นไป สายขั้นแล้วอะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าทำใจเลยนะคะว่าเป็นเยอะตอนแรกก่อนจะเจอตัวนี้กินยากินอาหารเสริมตัวอื่นก่อนกินแล้วไม่มีผลเลยเขาแค่อยู่ระดับกลางๆช่วงแรกที่เริ่มเห็นผลเลยเดือนแรกค่ะเพราะว่าเดือนแรกก็คือทานเต็มแคปซูลของเขาคือ10 เม็ดเช้ากลางวันเย็น ค่ะจะได้ผลจะได้เห็นผลตรงที่ว่าการที่ว่า เขาลุกขึ้น กระปี้กระเป๋าขึ้นอะไรเงี้ยร่างกายเขาแข็งแรงขึ้นการน้ำเสียงคำพูดเขาอะไรเงี้ยจากที่ฟังเขาดีขึ้นนะคะ แล้วก็มาได้อีกครึ่งเดือนก็ถึงเวลาหมอนัดตรวจเจาะเลือดทั้งหมด9ตัวเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจฉี่ค่ะพอไปตรวจงวดนี้หมอบอกว่า ทำไมไตถึงหายรั่ว เขาบอกว่าจากที่ตรวจมาปีนึงเป็นปีเนี่ยไตยังไม่หายเลยยังอยู่เท่าเดิมตลอด ก็คือตัวอื่นก็ลองมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ กับอีกแค่จะลองอีกตัวเนี่ยจะเป็นอะไรไปก็คุยกันปรึกษากันเอาหน้าลองเนาะไหนๆก็แค่นี้อยู่แล้วเงี้ย อยากหายอะค่ะความอยากหายสงสารเขาเขาเป็นเยอะอยากหาวิธีไหนก็ได้ที่ว่าทำให้เขาดีขึ้นถึงจะไม่หายขาดแต่ก็อยากให้เขาดีขึ้นกว่านี้อะค่ะผิวแบบเขาจะหยาบก้านกระด้างอะแล้วดูดิคะเนียนมากถือว่าตรงนี้ได้ผลเยอะ ชอบค่ะบรรดาครอบครัวพ่อแม่อะไรเงี้ยเห็นเขาก็ยังว่าปลื้มใจว่าผิวใช้ได้จริงๆจากแผลเอ่ยจากอะไรเอ่ยที่เขาเป็นตามมือเนี่ยมันดีขึ้นหมด ในความรู้สึกคิดว่าน่าจะนะคะคิดตอนนี้ใจคิดได้แล้วประมาณ 70-80% อะว่าเขาน่าจะหาย ถูกใจมากประทับใจมากเลยค่ะพอเห็นผลเนี่ยบอกเลยบวกคุยกับพ่อกับคนที่บ้านว่าเนี่ยแน่นอนแล้วตัวนี้คือเขามาถูกทางแล้วก็คุยกับที่บ้านก็แนะนำให้เขานะคะให้ใช้อะไรเงี้ยน่าลองดูคือมันไม่ได้เสียหายอะไรกินไม่มีผลอะไรเลยไม่มีผลเสียมีแต่ผลดีขึ้น ค่ะอยากให้ลอง
ดีใจครับเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่ครับได้ชีวิตใหม่มาถึงไม่เต็มร้อยก็ยังภูมิใจครับ ที่มาได้ตัวนี้ช่วยคือขอบคุณมากๆเลยครับ